สวัสดีครับสวัสดีครับผม NJ Studio Official NJ Studio Official วันนี้คือเกม Minecraft อี พี อี พี เท่าไหร่และ อี พี ยี่สิบสี่แล้วทุกคนโอเค วันนี้ อี พี ยี่สิบสี่ไง วันนี้ อี พี ยี่สิบสี่ อี พี ยี่สิบสี่ไงทุกคน วันนี้เจอม็อบอะไรมั่งทุกคน นี่ม็อบนั่นการชุมนุมเออ ม็อบของ Minecraft นะเออถูกต้องแล้วถูกต้องเลยฮะ โอเควันนี้ตอนเช้าอยู่ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเมืองไหนแล้ว โอ้โหวันนี้ วันนี้เหรอ ดูทั่วเมืองกันทุกคน ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ โอเค วันนี้พาไปเล่นสวนสนุกกันดีกว่าสวนสนุกสวนสนุกโอเค สวนสนุกโอเค วันนี้ วันนี้จะขับหาดกันดีกว่าขับฮะขับรถหาด เออ อุ้ยอย่างฮาเลยฮานี่ โอเค อันนี้ไอ้นี่ไอ้ถ้ำสมบัติ โอเค มาแล้ว โห มาทุกคน
Here we go.
คือโอ้โห อ่านไม่ชัดว่ะ เวอร์ชันล่าสุดคือ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ไงทุกคน โอ้โหตรงนี้คือเกาะไงทุกคน มาดูตรงนี้สักที สวนสนุกในนี้ในนี้มันคือ ตรงนี้มันคืออะไรไม่รู้ว่าหา โห ดูสิ หาดนี่แหละไอ้หานี่ โอ้ ดูสิ ดูเมืองนี้สิโห น่าชิบหายว่ะ จุดล็อกหรือ เนี่ย นี่จุดล็อกหรือเปล่า อ๋อจุดล็อกจุดล็อกไปไหนดีวะ จุดล็อกไปไม่ได้ต้องข้ามไป ต้องข้าม ข้ามไป ข้ามไป อุ้ย ดูดิทุกคน มีจุดโกงแล้วโอ้โห มีจุดโกงแล้ว เห็นป่ะมีจุดโกงแล้ว ต้องปาตัวเข้าตรงนี้แล้วก็ เข้าตรงนี้ได้เออห้ามเข้าจุดห้ามเข้า มันคือจุดห้ามเข้าอ่ะโอ้โห โอเค ว่ามีอะไรเล่นหรือเปล่าอ่ะ วันนี้มาว่ามีอะไรเล่นนี้ ถ้ามันไม่มีอะไรเล่นก็ช่วงนี้ช่วงโควิดนี่หว่า นี่สนามแข่งรถสนามแข่งรถ สนามแข่งรถไงโอ้ย สนามแข่งรถโอเค ดูดิทุกคนอุ้ย ใคร
Invincible.
มันเป็นไอเนี่ยที่กันกันน้ำ นี่ไงเห็นป่ะ บางคน โอเค ไปกันเลย รุ่น รุ่นรุ่น รุ่น ลากกระดูกมาได้ไงวะ อุ้ย ช่วงนี้ช่วงนี้แหละ ช่วงนี้แหละเออวันนี้ทำคลิปสั้นๆทำคลิป อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหจะสิ้นสุดเปล่า โอ้โห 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 เออ โอ้โห โอเค โอ้โหโอเค เยี่ยมไปเลยโอเคตู้กดแล้ว ตู้กดอันนี้คือตู้กดอะไร ตู้กดโดนัท โอเคตู้กดโดนัทตู้กดโดนัทไง จุดนี้แหละเออ ทุกคนดูดิ ตรงนี้มันคือปราสาทจุดจุ่มคือปราสาทไงโอเค เห็นเปล่าเห็นเปล่า วันนี้ไม่ต้องใส่เพลง ต้องใส่สิ ต้องไปสูงสุดเลย สูงสุดสูงสุดโอ้โหสูงสุดแล้วจะสูงสุดแล้วทุกคน โอ้โหโอเคสูงสุดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอเคโอเค เย้ได้จุดสูงแล้วมุมสูง มุมสูงตรงนู้นดูน ตรงนู้นน่ะ ปลาหมึกคราเคน พาไปดูปลาหมึกคราเคนก่อน ปลาหมึกคราเคนไง คราเคนปลาหมึกไงอ๋อปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์อยู่ตรงนี้ เหรอ ปลาหมึกยักษ์อยู่ตรงนี้หรือว่าอะไร หาเส้นทางดิเส้นทาง ถ้ามัวเส้นทางก็บรรลัยเลยฮะ โอเคนี่ไง เนี่ยกลับมาจุดเริ่มต้นอีกแล้วเห็นป่ะ เห็นเปล่ากลับมาจุดเริ่มต้น นี่ไงเห็นป่ะ นี่จุดเริ่มต้นไงทุกคน โอเคจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น ตรงนี้ก็จุดเริ่มต้นโอเคโอ้โห เดือดเทนป่ะ นี่ไง นี่ไงป๊อปคอร์น เห็นเปล่าป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ ปากดีเลยฮะ นี่ไงเห็นป่ะ นี่นี่นี่ นี่ไงเคยตัวเลยหานี่ โอเค พาไปดูปลาหมึกคราเคนก่อนนะทุกคน ปลาหมึกคราเคน เห็นป่ะ นี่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 เห็นป่ะเห็นป่ะ นี่เจอแล้วทุกคน นี่ไงเห็นป่ะโอ้โหดูสิ ดูโลโก้สิ นี่ไงเห็นเปล่า ทุกคน แล้วคือกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย